ผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่รักเธอไม่เคยหมดใจเลย จะมี สี่ ข้อนี้รวมถึงหนุ่มต่างชาติด้วยเนาะที่โค้ชเชมจะโฟกัสในเรื่องนี้ให้คุณฟัง เพราะว่าสาวๆที่อยากมีแฟนฝรั่งเยอะมากนะคะ ข้อแรกเลย เป็นผู้ฟังมากกว่าสิ่งที่คุณจะพูด แน่นอนในเรื่องของการฟังนะ มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะอะไรยิ่งเราฟังเขา เราจะได้รู้จักเขามากขึ้นนะคะ ดังนั้นเรารู้จักเขามากขึ้น แน่นอนว่าเราจะได้รู้วิธีรับมือหรือวิธีปรับปรุงตัวเองด้วยเนาะ ข้อที่สองคือไม่แข่งกับใครค่ะ ก็จะอยู่ในเส้นทางของตัวเอง เส้นทางของตัวเอง เป้าหมายของตัวเองที่เราเซตไว้ เราไม่ได้มีเวลาที่จะไปแข่งกับใคร อันนั้นรู้สึกกดดันแล้วก็เครียดมากๆเลย การที่คุณเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ จะทำให้เสน่ห์ในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น โอเคไหม ข้อที่สามค่ะ เลือกที่จะใจดีโดยไม่ต้องให้ใครมาทำร้ายหัวใจของคุณ Nice เป็นคนที่ดี ไม่ได้อยู่เพื่ออิจฉา ไม่ได้อยู่เพื่อริษยาใคร แต่เห็นใครที่ได้ดีและประสบความสำเร็จ เรายินดีกับเขาด้วย อืม เราดีใจกับเขาด้วย มันคือเส้นทางของเขา แล้วเขาคู่ควรกับสิ่งนั้นนะคะ ซึ่งเขาจะมีจิตใจแบบนี้ ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย อิจฉาคนนั้นคนนี้ แล้วพอเอ่อพลาดไปนิดนึงซ้ำเติม อันนี้ไม่ work นะ จะทำให้ mindset เราเสีย การดำรงชีวิตของเราก็จะไม่ดี ทำให้ทัศนคติแย่มากๆเลยนะคะ แบบนี้ แล้วสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ สุขภาพดีทั้งกายและใจ การที่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ไม่ใช่แค่ใจดีอย่างเดียวนะคะ แต่สุขภาพใจของเราอะ ร่างกายของเราก็ต้องไปพร้อมกันด้วยเนาะ การที่เราจะต้องดูแลต้องดูแลครบสี่แบบนี้ ซึ่งสี่ลักษณะที่โค้ชเชมกล่าวมานะ โค้ชจะบอกเลยว่าหนุ่มฝรั่งเนี่ยเขามองหาคนลักษณะแบบนี้มากๆ เพราะอะไรเวลาที่เขามองนะ คนน่ะมามาไทยคนเอเชียก็สวยคล้ายกันหมดเลย แต่สิ่งที่จะทำให้คุณแตกต่างเป็น unique แล้วเป็นจุดเด่นของคุณก็คือว่าสี่ข้อที่โค้ชพูดมาคือลักษณะเด่นที่หาไม่ได้จากที่ไหนแล้ว ยิ่งคุณมีรูปร่างที่ดี หน้าตาที่ดี mindset ที่ดีแบบนี้นะคะ ก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต ทีนี้ใครอยากจะฝึกฝนภาษาอังกฤษเนาะ พูดคุยกับหนุ่มต่างชาติทำให้ตัวเองเก่งมากขึ้น โค้ชเชมมีคอร์สออนไลน์สื่อสารได้มัดใจฝรั่ง คุณจะเรียนอะไรบ้างหนึ่ง คุณจะได้เอกสารประกอบการเรียนค่ะ แล้วคุณจะได้วิดีโอที่เรียนได้ตลอดชีวิต จากนั้นพอคุณเรียนวิดีโอบทที่หนึ่งเสร็จ หรือโค้ชเชมอาจจะบอกนัดแนะเนาะ เรียนตั้งแต่หน้านี้ถึงหน้านี้ แล้วเราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษ ก็คือฝึกพูด แน่นอนว่าเวลาที่คุณเรียนจบคลาสนี้นะ คุณจะมีความมั่นใจในการพูด คุณจะพูดได้ออกเสียงถูกต้องนะคะ เวลาที่คุณมีสิ่งนี้ปุ๊บ มูลค่าในตัวคุณอัพขึ้นมาละ อืม นะคะ กับสิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทมันอะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ โอเคไหม ใครชอบคลิปแบบนี้หรือสนใจเรียนติดต่อได้ที่ แอท ชะเอม ค่ะ